โอ้สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ ที่บ้านลูกค้าอีกหนึ่งผลงานของ GSC นะครับ ตอนนี้ อันนี้จะเป็นทรงบ้านสไตล์นอร์ดิกครับ วันนี้มาตรวจงานลูกน้องเนาะ แล้วก็ เราเข้าไปดูในบ้านกัน เด็กเพิ่งเข้ามาด้วยวันนี้ครับ ประตูสูง นะครับ หลังคาน่าจะขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องครัว บ้านนี้ก็ประมาณพื้นที่ใช้สอยประมาณ 200 กว่าตารางเมตรนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนของลูกค้า นี่ ห้องน้ำ ครับ ส่วนข้างบนนี่จะเป็นบันได นะครับ บันไดก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีบันไดเป็นบันไดเหล็กนะครับ สไตล์ คลาสสิกนะครับ นี่ลองขึ้นไปดู อันนี้จะเป็นห้องนอนด้านหน้าครับตรงนี้ ก็จะเห็นวิวหน้าบ้าน ก็จะมีห้องนอนด้านหลัง อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัว นะครับ walk-in closet ตรงนี้ ห้องน้ำตรงนี้ นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานของ GSC ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ